สวัสดีจ้า สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านจ้า สวัสดีทั้ง FC ใหม่แล้วก็ FC เก่าเนาะจ้า ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์จ้า จอยพารวย Channel จ้า วันนี้จอยก็มีแนวทางฮานอยเป็นสูตรแยก4นอยวันที่ 12 เดือน 5 65 มาให้พี่ FC ได้รับชมจ้า สำหรับผลสรุปของวันที่ 11 จ้า กับแนวทางฮานอยแยก4นอย นอยเฉพาะกิจจอยให้ 76 รูด ผลสรุปจ้า4 6 หา 6 หาจับคู่รูดไปเนาะจ้ะเนาะ PPFC จ้าเด่น6รูด6มาจ้า สายรูดสายวิ่งของเขาเข่าตรงๆเนาะจ้า6หานอยเฉพาะกิจจ้า2ตัวล่าง รูดไปเนาะจ้า39จ้าน้อยพิเศษจอยให้98รูด หน่วยพิเศษรูดไปเนาะจ้าเด่น9รูด9มาในหลักร้อยเนาะจ้า ปกติ54รูด ผลสรุปน้อยปกติจะบน7 2 4 2 4กระจับคู่รูดไปเนาะจ้าเนาะ PPFC จ้าเด่น4รูด4มาจ้าสายรูดสายวิ่งของเขาเข่าเนาะจ้า2 4จ้าน้อยปกติ2ตัวล่าง16 16รูดไปเนาะจ้า VIP 32รูดจ้า ผลสรุป VIP จ้า187 87รูดไปเนาะจ้า2ตัวล่าง63 63จับคู่รูดไปอีกเนาะจ้าเด่น3รูด3มาจ้าสายรูดสายวิ่งของเขาเข่าเนาะจ้า63จ้าเด่นร่วมจ้าเด่นร่วมมาเต็มเต็ม4น้อยเนาะจ้าเนาะ PPFC จ้าถ้า PPFC เอาเด่นร่วมไปวิ่งรูดเนาะจ้าก็ได้เต็มเต็ม4น้อยเนาะจ้าเด่นร่วมเด่น3รูด3เด่น3มาจ้าเด่น1มาจ้าอย่างที่จ้อยบอกเนาะจ้าให้เอาเด่นร่วม2ตัวนี่มาจับใส่กับเด่นของแยกแต่ละน้อยเนาะจ้าอย่าง37 36มาเบิดเลยเนาะจ้า37 36 39เนาะจ้ายินดีกับพี่ FC ติดตามฮานอยสูตรแยก4น้อยมือนี่เนาะจ้าสายหลุดสายวิ่งเข้าได้เต็มเต็ม3น้อยจ้าส่วนเด่นร่วมเข่า4น้อยเนาะจ้าคำเตือนจ้าคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะคะพี่ FC จ้าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมจ้าสำหรับเด่นร่วมจ้ามือนี้จอยให้4 6จ้า เด่นร่วม4 6น้อยเฉพาะกิจจอยให้6และ5จ้า6มี68 64 60 62 5มี57 58 54 54เนาะจ้าจอยกับมักเขียนผิดอยู่ตลอดเวลาเลย50พิเศษเด่น1 0รูดจ้า12 14 15 16 01 02 04 05ปกติ9 8รูดจ้า9มี90สำหรับเด่นรวม2ตัวเนาะจ้าพี่ FC จ้า6กับ4เนาะจ้าสามารถนำไปรูดไปวิ่งได้เลยเนาะจ้าหรือว่าพี่ FC สิเอาเด่นรวม2ตัวเนาะจ้ามาจับคู่กับเด่นของแต่ละน้อยได้เลยเนาะจ้า80 81 82 83 VIP 4 3รูดจ้า45 46 47 48 34 35 37 36จ้าพี่ FC จ้าขอโทษขออภัยหลายๆจ้า38ตัวเด่นตัวเน้นตัวที่จอยชอบจ้า64 62 54 58 14 15 02 04 92 91 08 82 48 47 36 34อย่าลืมไปกับทุกครั้งจ้า มักตัวใดชอบตัวใดแคปหน้าจอไว้บันทึกไว้ใส่ไปเป็นแนวทางใดจ้า สูตรมีเข้ามีหลุดนะคะ บางครั้งกว่าจะเข้ามาก แต่บางครั้งกว่าจะเข้าน้อย เข้าบ้างหลุดบ้างจ้าคำนวณไปตามสูตรเนาะจ้า สุดท้ายขอให้พี่ FC ทุกคนทุกท่านโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้า เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดคอมเมนต์เนาะจ้า เข้าตัวใดแบบใดก็สามารถคอมเมนต์บอกเราใต้คลิปสู่จอยฟังได้เด้อจ้าพี่ FC จ้าสำหรับคลิปนี้จอยขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า